สวัสดีครับ จากเรามองเห็นโอกาสและศักยภาพของประเทศไทยที่เป็นศูนย์กลางการค้าและการขนส่งของภูมิภาค และอนาคตอาจจะเป็นศูนย์กลางการค้าและการขนส่งอีกแห่งหนึ่งของโลก ของนักลงทุนญี่ปุ่น ซึ่งถือว่ามีความชำนาญในการค้าและการขายในอันดับต้นๆของโลก
本日のイベントは、プロジェクトの詳細を発表するとともに、世界トップレベルの通商の専門知識を持っている日系企業の皆様から意見と提案を聞くために開催いたしました。
จากข้อมูลการค้าระหว่างประเทศ มูลค่าการค้าขายทั่วโลกในปัจจุบันโดยรวม มีมูลค่าประมาณ 38 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 5,500 ล้านล้านเยน
国際
ช่องแคบมะละกาจึงจัดได้ว่าเป็นเส้นทางการขนส่งสินค้าทางทะเลหลักในภูมิภาค เชื่อมระหว่างมหาสมุทรแปซิฟิกและมหาสมุทรอินเดีย โดยตู้สินค้าผ่านช่องแคบมะละกามีสัดส่วน 25% ของจำนวนตู้สินค้าที่ขนส่งทั่วโลก
太平洋とインド洋を結ぶマラッカ海峡を通過するコンテナは、世界中で輸送されるコンテナの
นี้การขนส่งน้ำมันผ่านช่องแคบมะละกามีสัดส่วนมากกว่า 60% ของการขนส่งน้ำมันทั่วโลก จึงจัดว่าช่องแคบมะละกามีประมาณการเดินเรือที่คับคั่งและแออัดมากที่สุดในโลกแห่งหนึ่ง
さらに、世界で石油輸送石のマラッカ海峡の降水量が許容量を超えると予想されています。
นอกจากนี้ลักษณะทางกายภาพของช่องแคบมีลักษณะยาวและแคบเรือเพิ่มมากขึ้น
さらに、海峡の幅は細く、特にフィリップ海峡では幅層の増加をサポートし、マラッカ海峡の混雑問題を解決するための重要な代替ルートとなります。より経済的で、より早く、より安全なルートという利点があります。
เมื่อเปรียบเทียบต้นทุนและระยะเวลาในการขนส่งสินค้าผ่านแลนด์บริดจ์กับผ่านทางช่องแคบมะละกาแล้ว พบว่ากลุ่มเป้าหมายหลักของเรือขนส่งตู้สินค้าที่จะเข้ามาใช้ในตู้สินค้าระหว่างประเทศในมหาสมุทรแปซิฟิกกับมหาสมุทรอินเดีย
ランドブリッジ経由とマラッカインド洋の間でコンテナを輸送する中型コンテナ船やフィーダー船であることがわかります。
จีน และเกาหลี ไปยังประเทศผู้บริโภคในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เอเชียกลาง และตะวันออกกลาง สำหรับสินค้าซึ่งผลิตจากประเทศผู้ผลิตในแถบทะเลจีนใต้ เช่น จีนด้านตะวันออก ไต้หวัน เวียดนาม และฟิลิปปินส์ มายังผู้บริ